สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจสิพามาเบิงตลาดนัดควายอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเด้อตลาดบ้านทุ่มครับผม มื้อนี้มาเล่นไก่ครับผมมาเล่นอยู่ขอนแก่นครับผม มาเก็บบรรยากาศให้เบิงราคางัวราคาควายครับผมโหราคาควายอย่างเดียวครับผม เนาะขอไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ ว่าควายสิหลายปานใดครับผม ครับ ตามไปเบิ่งนะครับผม
ลูกมันจะบ้านไหนตา
ลูกมัน สิบสาม
แม่กับลูกตีสิบสาม
ลูกสิบสาม
แม่เท่าไหร่
เศร้าหนึ่งเมื่อนี่ นะบ่พอเศร้าเอาสิบสองสั่นบ่พอเศร้า
พ่อมัน
ฉีดยา
ฉีดยาไหมฉีดยาจะหน่อยไหมมัน
เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
หมอเนาะหมอแจ้งมัน เขาเขาเลยฉีดน้ำเขาเนาะ
ไข่
สูงร้อยสี่สิบ
หมอได้
ห้าสี่สิบแปดหมดแล้วครับประมาณนี้
แย่มันถึงเนี่ย หมอพิษบ้า
เข็มเหง้าผมดิผม
ยังวันไหนวะ เฮ้ยมึงเขาฉีด
พ่อกันบักยิบ
ลูกเก้าเจริญครับตัวแม่
ดึงมันออกมาเนี่ยมันโตโถลงหันบ่ได้บ่ได้
มันวิ่งแล้ว
คุณพ่อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
โอ้ ลูกมันงามกว่าเมียนี่เหรอ
ลูกเก้าเจริญพ่อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดพ่อยังครับผม
พอไส้นะพ่อ
พ่อสายน้ำพองนะครับเนาะ แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่พ่อร้อยสี่
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามโอ้ยมันมันที่สูงกว่านั้นอยู่ดอกนี่
บ่บ่เกี่ยวไว้บ่บ่เกินเบอร์นะข่อย
ลูกตัวนี้ลูกเก้าเจริญป่ะครับ
แม่ลูกเก่าเจริญ
เบิ่งดูครับ
ลูกในท้องบักไหนอีก
ลูกในท้องมีป่ะพ่อ
บักยังล่ะบักบัก แบ่งหรือบักนี่ละเขาก็จะว่าเส้นโคน
โอ้ยถือกล้วยมาบ่หูหอดคอ
นี่นะครับเด้อแม่ใหญ่ดีครับผม
บ่ละตอบออกมารถเป็นหยังตั้งใจมาแต่ในรถถึงแล้วว่าลูกไหนนอน
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
ว่าอยากตัวว่าอยาก
ดีใส่
ว่าอยากตัวว่าอยากตัว
นะครับผมสนใจเลยโทรมาหาพ่อเราได้ครับ
โทรมาได้ครับลูกเก่าเจริญ
ลูกเก้าเจริญงามงามครับ ถ้าแยกนี่เท่าไหร่พ่อเนี่ยเอาแต่ลูกมัน
สิบสามครับ
แยกนี่แสนสามเด้อครับเด้อ เป็นควายแม่อย่างดีเด้องามผม
ข้าง
ข้าง
พุ่นละทางหนองบัวลำพูทางกุดจับไปพุ่นละ
มันๆครับพ่อ
ครับ
ครับผมนายห้อยครับกำลังต่อครับรถรถกำลังเข่าด้วยครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับผมคุยกำลังเข่าครับผม ไปเลยพ่อไปเลย นี่ครับนายห้อยแง่เขาครับผมมาเตรียมพร้อมครับ ทุกสถานการณ์ครับผม ลัก คุณห้องเท่าไหร่แม่เนี่ย
สิบสาม
นี่แม่ กับผมนี่เด้อ บ่มักละบ่ถามเลยเนาะ นี่ครับเด้อควายกำลังเข่าครับแต่คือสิบ่รู้ว่าหลายบ่หลายครับ นี่ครับผม ฟังพุ่นก็เป็นพวกพ่อไหวนะครับเด้อ รถกำลังลังเข้ามาครับผม ถามเดี๋ยวกันแป๊บนึง ตัวนี้ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
ตัวนี้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
แม่นอยากได้หกสิบห้า
ครับผม
นี่ก็ได้อยู่
เบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อเป็นควายแม่นางเดี๋ยวพอ
แม่นะ ยังบ่ทันได้นั่นเพื่อดอกกล้วยตัวนี้ กล้วยประมาณที่เขาสามปี
ที่เขาสามปีราคาหกหมื่นห้า
สามหมื่นสองปีก็ตัวนี่ก็กล้วย
นี่ครับผม เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
รถเตี้ยชุมแพ
พอเตียสุมแพได้ครับเด้อ
เออเนี่ยตัว
แม่นี่แม่นบ่เนี่ย
ตัวนี้หกหมื่นห้าแม่นครับแม่นเบิดแล้วตัวนี้
ตัวนี้ ตัวอันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สี่หมื่นห้าพัน
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
สี่หมื่นห้าพันครับผม เป็นตัวผู้ครับโอ้หน้าตางามดีครับผม
เพื่อนหน่อยไงเดี๋ยวนี้ปี ปีน้อย
แล้วแม่นี่เด้อเนี่ย
แม่ใหญ่เนี่ยแม่ใหญ่แม่ม่านนี่
นี่
ว่าจะได้หาเงินนี่ตัวนี้
แม่นี่ห้าหมื่น
แม่น แม่นี่ห้าหมื่น
นี่ครับผม
ทองแล้ว
ท่อง หมันจากเดือนพ่อ
โอ้ยอีกก็หลายเดือนแล้วลูกมันไงล่ะแม่ลูกมันขายสามหมื่นไหม
แม่นี่เราอยากได้หาหมื่นนะครับเด้อนะ
เออลูกมันเป็นแม่นั่งหน่อยขายหาหมื่น
นี่ครับผม
โอ้สามหมื่น ลูกมัน
แม่นี่เราอยากได้หาหมื่นครับผม
เขาให้ญาติเรา เราก็ไงขายอี แม่ดอนกับลูกอยู่กาฬสินธุ์เราลูกมัน
อันนี้ได้แม่ลูกเท่าไหร่เนี่ย
นี่แม่ลูกนี่อยากได้หกหมื่นเจ็ดเนี่ย
แม่ลูกจะได้หกหกหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ นี่ครับผม ลูกผู้หรือลูกแม่ฮะ
ลูกแม่
ลูกแม่ หกหมื่นเจ็ดพันครับผมพ่อเตี้ยซุ้มแพ้ครับผมโทรมาได้นะครับเด้อ
ลูกแม่ค่อยลูกเดียวเนี่ย ค่อยลูกเดียว เขาก็ได้ลูกคนเดียวเลย ตาทับไทย
นี่ครับผม
ไว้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  ตำรวจเกิน ตำรวจเกินมา
กำลัง กำลังต่อราคากันนะครับเด้อ
มันใช้การรถก็ได้นี่ล่ะพวกมันบ่ว่าดอก
นี่ครับผมควายกำลังลังเข้ามาครับผม ว่ามันหมู อ้วนดีจังเลย
อยากได้
ครับผมนายฮ้อยผมกำลังต่อกันนะครับเด้อ
เจ้าตัวเหรียญอะไรแม่เหรอ เจ้าตัวเหรียญอะไรแม่เหรอตัวเหรียญนะแม่เว้ย
นี่ครับเด้อ ไว้ก็กำลังลำกำลังเริ่มเข้ามาครับผม กันนะ อ๋อ คุณแม่เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้า
เนี่ยครับแม่
โคราชจ้ะโตพาไทยออกมาแล้ว
แม่เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาไว้สองแสนห้า
แม่ลูกป่ะครับ
จ้ะแม่ลูก
ลูกผู้ป่ะครับ
ลูก ลูกผูลูกบอกเจ้าสั้น
ลูกเจ้าสัน
แม่น
ท้องว่างบ่แม่หรือว่ามี
ท้องไว้สามเดือนส้มกับกลมไว้
สงเบิ่มไว้
ฮะ
สงสันเสริงบ่มบ่ม
แม่นจ้ะบักเบิ่ม
มีใบรับรอง
นี่ในท้องได้สามมีใบส้มก็มี
ครับผม แม่ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
โทรศัพท์บ่จ้ะ
แม่น
ศูนย์ หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สองห้าห้าสี่
สองห้าห้าสี่
จ้ะ
แม่อย่างน้อยครับ
เมเซียมจ้ะ
แม่เสียนควายเสียครับผม
อันย่างตลาดจ้ะ
ยางตลาดเนาะ สองแสนเท่าไหร่ครับแม่
สองแสนห้าเปิดราคาไว้
สองแสนห้าครับผม นี่ครับเบิ่งเด้อควายมูลาบ้านไทยเบิ่งครับผม อยู่ในท้องนี่ทับ
อยู่ในท้องได้สามเดือนจ้ะ
ทับเบิ่มพันล้านมาจิ
จ้ะบ่มพันล้าน
ทับเบิ่มพันล้านนะ
อันลูกมันนั่นบอกเจ้าสั้น
ครับผมแม่ นี่ครับ
แสนสอง
ก็ขนาดดึงดึงเวียนมาเออนี่ครับ
พ่อแยกหนามันมา
นี่นะครับเด้อครับ แม่ลูกผมเนี่ยเปิดไว้สองแสน
ไป
สองแสนห้าครับผม แล้วตัว พ่อ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนพ่อ
ลูกพญาหงส์จ้ะ
ลูกพญาหงส์นะครับเปิดไว้สี่แสนสองนะพ่อเนาะ นี่ครับผม ควายอยู่ยังตลาดนะพ่อนี่ครับ ควายแม่นะครับเด้อเป็นควายแม่นางหน่อยครับผม แม่นาง แม่สาว แสนสอง เบิ้งห่างกับเบิ้งบันไทยครับผม นี่ครับผม ที่แสนสองครับผม อันนี้สองแสนห้า ตัวน้อยเนี่ยเป็นลูกเจ้าสั้นนะแม่เนาะ
จ้าลูกเจ้าสั้น
ครับอยู่ใน
ในท้องลูกของบ่มได้สามเดือน
อยู่ในท้องนี่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
จ้า
มีใบพร้อมเรียบร้อยครับผม
มีใบให้พร้อม
ตั้งแต่กระทวมาหาแม่แล้วได้เนาะครับเนาะ ครับครับมันมันแม่
มันร้อยห้าสิบนี่แหละ
ประมาณร้อยห้าสิบครับ โอ้สูงใหญ่ดีอยู่ครับผม
มันมันท้องแล้วมันสิโยดลงจังหน่อย
แม่นอยู่ครับผม มูล่า
ท้องมันดึงลงไหมจ้ะ
มูล่าผสมไทยอยู่ด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ามูลาผสมไทยแล้ว
นี่ครับผม
เป็นกล้วยไทยมาแล้ว
ครับผมครับ <coughs> คมนี่บ่ครับเจ็ดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดหมื่นสามพัน
ครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่ครับผม
ลูกแม่
ลูกแม่เนาะครับเนาะ
แม่น
ท้องว่างบ่ครับนี่หรือว่า
โอ้ย
หรือบ่รู้
มันบ่ทันได้รู้หรอกคิดว่ามันสิ
ครับผม นี่ครับผม
ว่างบ่ว่างดอก คิดว่าสิมีล่ะ
โอ้ใหญ่ดีครับสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่เด้อครับเด้อ
แม่น ร้อยสี่สิบนี่แหละ
ร้อยสี่สิบกว่านี่ครับเจ็ดหมื่นสามพัน
ครับ
ขอขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ศูนย์แปดหก
สี่ศูนย์แปดหกพ่อยังครับผม
พ่อขุน
ควายอยู่เสครับ
อยู่ย่างตลาด
อยู่ยังตลาดเนาะครับเนาะโอ้
ครับ
พอสื่อเด้อครับเด้อนี่เจ็ดหมื่นสามพันต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แม่
ครับนี่ครับผม โอ้ครับใหญ่
ลูกกับแม่
ลูกกับแม่แม่
สงสัยแต่ผู้ซื้อน่ะสิเป็นแท็ก
แม่กับแม่ ครับผม นี่ครับผมนายฮ้อยเพิ่นกำลัง เต้นขึ้นรถสอบถามราคา กำลังเริ่มครับผมเพื่อกำลังเริ่มคึกคืนเข้ามาครับ
ฆ่ากันจังได มากับตำรวจจะแจ้งที่มาฆ่ากันจังไดเนี่ย มากับทหารมาฆ่าเนี่ย แต่อีสมผู้เขาจับบ่ได้ได้
ไอ้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ก็ แปดหมื่นหาครับ
แม่ลูกบ่ ลูกผู้หรือลูกแม่
ตัวนี้ลูกลูกผู้ตัวนั้นลูกแม่ครับ
ผมนี่แปดหมื่นห้าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ผมนี่แปดหมื่นห้าผมนั่น
นั่นแปดหมื่นครับ
ผมนี่แปดหมื่นครับผม นี่เลยครับผมแปดหมื่นครับผม สูงกับประมาณร้อยสามสิบแปดครับผม
เอวเยอะบ่เลยไปเดินไกล ได้พอหกหมื่นบ่
อันนี้ลูกแม่แต่ ลูกแม่ราคาแปดหมื่นนะครับเด้อนี่ครับ เบื้องหน้าตางามๆครับผม ลูกแม่ราคาแปดหมื่น ผมนี่แปดหมื่นห้าเนาะ ท้องว่างบ่ครับหรือว่าจังใด บ่รู้นะครับผมราคาแปดหมื่นห้าลูกผู้ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดแปดสี่สาม
เจ็ดแปดสี่สาม
ครับ
ในห้อยหยังครับผม
ครับ
ในห้อยหนุ่มนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อคมนี่นั่นแปดหมื่นห้าครับผมแม่ลูกแม่ใหญ่เติบอยู่ครับอ่างใหญ่ดีอยู่ ลูกผู้แต่ว่าคมนี่เป็นลูกแม่ ราคาแปดหมื่นนะครับเนาะ ครับผมมันๆครับ นี่ครับผม พ่อไปเลี้ยงอยู่ครับเด้อ นี่แหละครับผม คอยมูลา มูลาเลยเนาะ มูลาลูกแม่ครับผม สูงก็ประมาณร้อย ลูกแม่ย่างดี นี่ครับผมลูกแม่ครับ หาหมื่นมาที่พ่อ
โอ้ยสี่หมื่นกว่า
ไปแม่นางบ่ครับ ราคาหาหมื่น เรียบดีอยู่ครับผม หน้าตาก็คือนี่แหละครับ ผู้ใดสนใจก็คือ ราคาบ้านๆเขาเลยครับเด้อต่อรองได้ดอก พ่อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
แปดสามศูนย์แปด
แปดสามศูนย์แปด พ่อยังครับผม
ประหยัด
พ่อประหยัดไว้ใส่พ่อ ไว้อยู่กาฬสินธุ์ครับผม ราคาห้าหมื่น
ห้าหมื่นต่อได้
ครับผมต่อรองได้เลยครับเด้อ
ท้องเลยท้องสามสี่เดือน
ท้องได้เดือนแล้วพ่อ ท้องสี่เดือนแล้วสิพ่อ
ขายขายกับขายไป
ครับผม ท้องได้สี่เดือนแล้วครับผมแล้วคลองไว้ห้าหมื่น ครับผม มูละ มีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่รู้คือเลย เราพอดีแหละ
ห้องราคาเท่าไหร่ก็หก
หกขา
หกหมื่นห้าแม่ลูกลูกแม่นะครับเนาะ
แม่ลูกลูกแม่
ขอเบอร์โทรศัพท์มาครับเปิดเป็นนะ เดี๋ยวเปิดไปนะ นะครับผมมูลาแม่ลูกด้วยครับ เป็นลูกแม่ นี่ครับผม ราคาหกหมื่นห้าพันบาท เดี๋ยวขอถาเบอร์โทรแป๊บหนึ่งครับผม ศูนย์แปดห้า
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
ห้าศูนย์สี่ศูนย์พ่อยังครับ
พ่ออ้วน
พ่ออ้วนควายใส่เนาะครับนี่
ไว้ยังตลาดครับ
ควายยังตลาดเนาะ ครับผมนี่เด้อ
บ่คุยหลังเสียเวลาเจ้า
ลูกแม่ <coughs> หกหมื่นห้าตอนนะพ่อเนาะ ครับครับมันมันพ่อเดี๋ยว แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่นบ่พ่อ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่
แม่แม่
ราคาห้าหมื่น
สามครับราคามัน
ห้าสิบสามเบอร์โทรได้พ่อ
โจ้ ศูนย์ แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าสามสองเจ็ด
เก้าสามสองเจ็ดพ่อยังครับ
ประมาณครับ
ครับประมาณนะครับเนาะนี่ครับผม ต่อรองได้นะครับต่อรองได้เนาะพ่อเนาะครับมันมันครับผม ราคาจับต้องได้เลยครับเด้อ นี่ครับผม
มันใกล้กันอยู่
มันมันครับ
มันจึงสา
ราคาเจ็ดหมื่นห้าป่ะครับ โอ้งามอยู่ครับผม เพราะว่าบ่สูงไปเลยครับประมาณร้อยสามสิบหกเลยครับ เพื่อแม่นางครับเด้อ
มาไปดิ
เพื่อกำลังต่อกันอยู่ครับผม
ทั้งที่ซูซีกัน
งามอยู่ครับผมยาวดี
อยากกินวัตถุประคานี่กันเลย
ก็ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม จำได้ปะ
อุ้ยเรื่องจำมันจำได้
อ่ามาขอเบอร์นะพ่อ ศูนย์ยัง
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
สามเก้าแปดสอง
สามเก้าแปดสองพ่ออย่างเนาะครับ
พ่อเสถียร
พ่อเสถียรเนาะไว้เสพ่อ
ช่วยโยตั้งสูงนี่แหละ
ครับผมซัมซุงราคาเจ็ดหมื่นห้าเนาะครับผม เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องต่างครับ ราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม เบื้องหลังนะครับ ต่อรองได้นะพ่อเนาะถูกน้อยครับผม ราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ครับผม ใช่ดีครับ งามดีอยู่ครับผมบ้านไทย อันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ยครับ เป็นแม่นางน้อยครับผม พ่อราคาเท่าไหร่ครับพ่อ ครับครับของครับ แต่ ราคาเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
นะครับบาสิบเก้าครับ
สิบเก้า
แสนเก้า
ลูกแม่ลูกปู่ครับ
ลูกปูครับลูกปัง
ลูกปังแปดเดียว
ในท้องยกอยู่เนี่ยได้ห้าเดือนแล้วครับสี่เดือน
มีใบพร้อมอยู่ด้วยครับเนาะ
มีครับไข่ทับท้อง
ครับผมตรงหน้าตาห้องไว้แสนเก้าหมื่นนะครับเนาะ
ต่อรองเลยครับ
หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าอยู่ด้วยครับผม
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามครับผม
มาตรฐานเลยครับบ่ได้บ่ได้ตรงมาเรียนมึงดอก ร้อยสี่สิบสามเลย
เรียบดีด้วยครับเด้อ
บ่ตัวครับ นี่ใบครับ
ท้องจะเดือนแล้วก็
นะครับ
ท้องท้องท้องจะเดือนแล้วก็
ท้องได้สี่เดือนแล้วครับ
ได้สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนที่เขาห้าเดือนนี่แล้วครับ สี่เดือนที่เขาห้าเดือน
อันนี้คืออยู่ในท้องนะครับเนาะ
ครับผม ใบทับ
นี่ครับผมใบทับ
ยกจูเนียร์
นี่ครับผม อยู่ในท้องได้สี่เดือนแล้วครับผมทับจุกจูเนียร์ไว้แล้วตัวนี้เป็นลูกของ
ครับผม ลูกปังครับตัวอยู่ข้างนอกแมน
ปังนะ อืมเป็นลูกปูหรือลูกแม่กันฮะ
ลูกปูครับ
ลูกปูนี่เป็นลูกปังนะครับ นี่เด้อครับเด้อ ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ครับต่อ
ต่อรองได้นะพี่เนาะขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ต่อรองได้ครับ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ดสี่สี่
หนึ่งเจ็ดสี่สี่ครับผมพี่ยังครับ
มงคลชัยครับ
ครับผมควายอยู่ไหนพี่
กล้วยอยู่ขอนแก่นเนี่ยครับบ้านพ่อเนี่ยแหละครับ
ควายอยู่ขอนแก่น อ๋อครับผม นี่เด้อครับเด้อจังใดก็โทรมาหาพี่แล้วได้ครับมันมานะพี่
ครับ
ขายแม่นางนี่ว่าที่ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเกียร
อ่า แม่นางน้อยของก็ตรงน้อง
อืม ไว้เปลือกน้อยนะพ่อนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อรองได้เนี่ยพ่อเนาะ นี่ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหก
สองสามหก
สองหนึ่งเก้าห้า
สองหนึ่งเก้าห้าพ่อยังครับ
พ่อบุญ
ฮะ
พ่อบุญ
พ่อบุญ
อ่า
ครับผม ต่อรองได้นะพ่อนะจังใดก็โทรมาหาพ่อเราเด้อครับเด้อ ครับมันมันพอมิด
นั่นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคน
นั่นดอนหนึ่ง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ สามสิบเจ็ดนะครับเนาะ อันนี้ของพ่อบุญนึกเขาเนาะ นี่ครับผม โทรมาหาพ่อเราได้ควายดอนทั้งสองตัว ผู้ใดทุนหน่อยเอาไปพัดเลี้ยงนะครับเด้อ ครับผมมันๆครับพ่อ แม่ลูกนี่ป่ะครับ โอ้งามครับผมหามเบื้องหน้าตาด้วยครับผม ราคาแปดหมื่น เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งหกศูนย์หก
หนึ่งหกศูนย์หก เบา
บาวิน
เบาวินนะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผมดีเด้อครับเด้อแม่ลูกครับผม แม่แง่ครับสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับผม ลูกแม่เด้อเนาะ
ลูกตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่นี่ครับลูก นี่เด้อแม่ครับผม
เอาดึงลงไปพูน งามขนาดเลย
นี่นะครับผมแปดหมื่นบ่ครับแม่ลูกเนี่ย
ครับแปดหมื่นครับ
แม่ลูกแปดหมื่นนะครับนี่ ผมมาหาบาวมาวินเลยนะครับเด้อ ครับผมโอ้ใหญ่ยาวดีครับผม ดูครับเบิ้งยาวดีครับผม มันมันครับ สามสิบตัวไหนพ่อ
มันซื้อไปสาม
โอ้เพิ่นซื้อเลยเด้อโอ้ โอ้แม่ซื้อเลยเด้อโอ้ครับผม เพิ่นซื้อแล้วล่ะครับราคาพอฟังเออ ซื้อไปเลี้ยงแล้วครับผมบ่แพงดอกเนาะครับสามสิบกว่า นี่แหละครับผู้ใด ทุนหน่อยครับกลับมาทั้งปีเลยครับเด้อ
อะไรต่อไปยังสุดยอด
เปิดไลน์ไปนะครับคุณนี่
สิบสามห้าครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับผม ลูกผู้หรือลูกแม่ครับผม ลูกผู้ลูกแก้วฟ้านะครับเนาะ โอ้แข้งขาใหญ่ดีครับผม
เพราะว่าบักเวียดนี่มัน
โค้งสร้างใหญ่ดีเลยครับเด้อ
แม่เป็นลูกปานสุรินทร์
แม่ป่านสุรินทร์แม่ท้องว่างอยู่ปะครับเนี่ย ท้องว่างอยู่ครับเนาะ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
หนึ่งศูนย์หกเจ็ด
หนึ่งศูนย์หกเจ็ดครับพ่อยังครับผม
เต้ยครับ
ฮะ
เต้ยเต้ย
ครับผมพ่อเต้ยนะครับเนาะ ไอ้ ลูกแก้วฟ้าไปที่ครับผมโอ้งามดีอยู่ครับสะอาดดีพ่อม เบิ่งแข้งขาไง ไล่ไล่นามาจากบ้านนะครับ ก่อนนะ เบิ่งด้วยครับ
ก็คือแม่ล่ะ
ลูกผู้ย่างดี
ผู้ย่างดี
ใสสะอาดเลย ต่อรองได้นะครับเนาะ ต่อรองได้อยู่ครับผม นี่นะครับผู้ใดผู้ใดสนใจนะครับโทรมาหาเราเลยนะครับเด้อ ห่างยาวดีโค้งสร้างไง ลูกแก้วฟ้าครับผมเบื้องหน้าตา ลูกนี่เป็นลูกเป็นลูกปั่นสุรินทร์เลยครับ นี่นะครับเด้อ ลูกแก้วฟ้าจะเป็นตัวผู้ครับผม มันมานครับผมครับ โอ้งามครับงาม แปดหมื่นห้าครับผมเดี๋ยวร้อยเราลงกันครับแป๊บนึง
เดี๋ยวลอยลงก่อนรอดเท่าไหร่
นี่ครับผม ไปแม่นาง ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม เรียบดี ตุนโตดีครับผม หางไงหางยาวครับผม พ่อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ๋อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ตัวนั้นลองเปลี่ยนท่านบ่ได้ดี บ่ครับบ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำเบอร์ผมก็ได้ผมเบิ่งเบอร์ผมก่อน
โอ้งามงาม
ตัวละทำไมนี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งเก้า
แปดห้าหนึ่งเก้าพ่อยังครับ
พ่อสมหมาย
คุยเสพ่อ
พ่อยุ่นน้องกุ้งน้อย
โอเคครับผมครับครับมันมานะครับพ่อนี่เด้อครับราคาเท่าไหร่
แปดหมื่นห้า
ต่อรองได้นะครับ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม นี่นะครับผม สนใจจะไหนก็โทรมาหาเราได้ครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับเด้ออยู่ตลาดบ้านทุ่มครับผมขอนแก่นครับ มีเรือรถครับผมเด้อ รถไหลครับแต่ว่าควายกับรถไหลปันไดแล้วครับโอ้ ถ้าท่านคลิปนี้ก็ไปที่นี่แหละครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามในบ่าวโจนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ